คุณเรสมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณน้าเมื่อประมาณสักเก้าปีที่ผ่านมา คุณเรสเคยมาเล่าเรื่องสาวข้างทางกับ The Ghost Radio แล้วนะครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องสายเกมครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเรส
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเรสสบายดีนะ
สบายดีครับพี่
นะครับ แล้วก็วันเด็กวันนี้มีโอกาสได้ไป เที่ยวไหนไหมฮะเนี่ย
อ๋อไม่ได้ไปช่วงนี้คืออยู่แต่บ้านเลยครับพี่
อยู่ในบ้านไว้ก่อนนะ เอ
ครับ
อ มาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณเรสครับ สายเกม เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณน้าเมื่อเก้าปีที่ผ่านมา
ครับ ครับผมดีเทลมันคือเกิดที่บ้านตัวเองครับ
เป็นยังไง ครับ
แล้วก็ผมกำลังเดินออกจากบ้านตัวเองอยู่พี่แป๊บนึง
กำลังกำลังเดินออกจากบ้านตัวเองคือจะไปไหนอ่ะ
ก็คือจะหาที่แถวๆเนี้ยพี่แต่ว่าคือเรื่องมันเกิดในบ้านแล้วบ้านปัจจุบันไงพี่
อ๋อกลัวว่าเล่าในบ้านเดี๋ยวเขาจะได้ยินใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ได้ที่ยัง
ได้แล้วครับ
มาคุณเรสมาว่ากันถึงเรื่องนี้สายเกมเกิดอะไรขึ้น
คือ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นบ้านหลังปัจจุบัน
ครับ
นะครับที่ที่ผมอยู่
ครับ
ก็เอาปีเป๊ะๆน่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณสิบสองปี
ครับ
นะครับสิบสองปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
คือผมเพิ่งนึกได้คือช่วงนี้โควิด ผมได้เห็นหลาน
ครับ
คือเห็นหลานก็คือเล่าเล่าถึงสภาพบ้านก่อนนะครับ
อืม
ก็คือ บ้านผมเนี่ยเป็นบ้านไม้
ครับ
สร้างมาประมาณ สามสิบปีแล้วครับ
อืมอืม
ก็คือ ทำจากไม้เนี่ยข้อ ข้อเสียมันคือเราเราจะรู้สึกเวลาคนเดินในบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
สมมติหยิบฝั่งหนึ่งเลยอีกฝั่งหนึ่งก็จะรู้สึก แต่ว่าเราเนี่ยจะได้ยินเสียงแปลกๆอยู่เสมอ
อืม
ก็คือตอน ตอนเด็กๆนะครับว่ามันก็จะมีคือณปัจจุบันนี้ก็ยังยังได้ยินอยู่นะก็คือแบบว่า
ครับ
เหมือนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็แต่ว่าณตอนนั้นอ่ะสิบสองปีแล้วเราก็วางใจเพราะว่าในบ้านเนี่ยจะมีสมาชิกที่เขาไม่นอนอยู่
ครับ
ก็คือเขาจะเขาจะไม่ค่อยนอนตอนคืน
อืม
เขาจะนอนตอนกลางวัน
ครับ
ก็คือน้าของผมเองนะครับ ซึ่งบ้านของผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหกห้อง
อืม
นะครับแล้วก็มีตรงกลางบ้านเป็นโต๊ะกินข้าวให้พี่แจ็คนึกภาพตาม
ครับ
นะครับ ซึ่งสมาชิกในครอบครัวนะณตอนนั้นเนี่ย ก็จะมีแม่ คือแม่เนี่ยเป็นคุณยาย แต่แต่แต่โทษคุณยายไว้ในใจก่อนนะพี่คือ
ครับ
คือผมเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แต่เด็ก
อืม
แต่ว่า คุณยายรับเลี้ยงก็เลยเรียกคุณยายว่าแม่
ครับ
แล้วก็จะมีน้าชายนะครับเป็นลูกของแม่เป็นลูกจริงๆ นะครับแล้วก็มีผมซึ่งมีสามคน
อืม
ฮัลโหลครับแจ๊ค
ครับผมฟังอยู่คุณ
โอเค
คุณเรด
คือตัวผมกับน้าเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกัน
ครับ ครับ
ก็คือจะมีเรื่องให้ตีกันอยู่เสมอคือคือเขาจะไม่ค่อยชอบหน้าผมเท่าไหร่เพราะว่าแม่ผมชอบโอผม
อืม
ลักษณะก็คือจะเป็นเด็กที่ทำอะไรไม่ค่อยถูกใจครับพี่
ครับ
แต่ว่าแต่เหมือนกับว่าเป็นสมมติให้ไปจุดไฟเนี่ยเขาจะแบบเฮ้ยจุดไม่ได้เรื่องเลยแล้วลักษณะพิเศษเฉพาะของเขาก็คือจะเป็นคนที่ถอนหายใจแบบ แบบมีมีเอกลักษณ์อะคือมันไม่ใช่ แต่มันคือเฮ้อ คือมีเสียงอะพี่คือเฮ้อแค่นี้ก็ทำไม่ได้เนี่ย
อา ครับ
จน เวลาผ่านไปนะครับ
ครับ
น้าผมก็เริ่มป่วย
อืม
นะครับซึ่งซึ่งพอป่วยเนี่ยมีเหตุการณ์ป่วยเขาก็จะไม่ไม่ไม่แบ่งในห้องละเขาจะให้น้าเนี่ยมานอนอยู่กลางบ้าน
ครับ
ปูปูที่นอนอยู่หน้าห้องเขาเลย ซึ่งเพราะว่าแม่เขากลัวว่า เกิดเหตุช็อกหรืออะไรฉุกเฉินเนี่ยจะได้ได้ยิน
อืม
คือต้องอธิบายก่อนนะพี่คือห้องผมมาแม่นอนห้องเดียวกัน
ครับ
เสร็จปั๊บออกจากประตูห้องแม่มานะหันซ้ายได้เห็นน้านอนอยู่เลย
ครับ
ก็คือน้าจะนอนอยู่เลยนะครับหันซ้ายปั๊บก็จะเจอน้าเลย
อืมๆครับ
ซึ่งน้าผมเนี่ยชอบกินกาแฟ ดูทีวีอยู่ตรงกลางบ้านนะครับแล้วก็จะมีทีวีเครื่องหนึ่งสมัยก่อนเรามีทีวีเครื่องหนึ่งอยู่กลางบ้านเลย
อืมๆ ครับ
เขาจะเปิดดูอะไรเขาไปเรื่อยนอนดูอะไรเงี้ยครับ ปรากฏว่ามีอยู่คืนนึง เราก็ได้ยินเสียงคนโวยวายช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็จำได้เป็นเสียงแม่เราเอง
ครับ
เขาก็โทรเรียกรถฉุกเฉินอย่างเงี้ยครับพาน้าไปโรงพยาบาล
อา
อาการก็ไม่ได้หนักอะไรมากครับ หมอก็พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยหมอก็บอกให้ดูอาการไปก่อน
ครับ
นะครับ ซึ่งแม่ก็คิดว่าจะกลับมาส่งผมที่บ้านก่อนเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ต้องไปเรียน
อืม
ก็ประมาณตีสี่ก็กลับกลับมา
ครับ
ที่บ้าน แม่ผมก็ลงไปอาบน้ำ ให้เราก็นั่งดูทีวีอยู่กลางบ้านคือคือมันมันตีสี่กับตีห้าแล้วพี่สมัยก่อนเราไปโรงเรียนเช้า
อืม อืม
เราก็นั่งทีวีอยู่ตรงบ้านกลางบ้านนะครับสักพักแม่อาบน้ำเสร็จ ขึ้นมาก็ได้รับโทรศัพท์ ว่าน่ะอาการแย่ลง
ครับ
ให้รีบไปดูเลย
อา
นะครับแม่ก็รีบร้อนออกไปแล้วก็ปล่อยเราไว้เพราะเดี๋ยวเราก็อีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงเราก็ต้องไปเรียนละ
ครับ
นะครับแต่ความคิดมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยู่ในบ้านแล้วมันเงียบ
อืม
เงียบเราก็ต้องเปิดทีวีให้เสียงดัง
ครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่ายุคนั้นน่าจะเป็นทีวีไดเรกนะครับประมาณตีสี่เป็นทีวีไดเรกซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากตื่นเขามากเลยคืออยากให้ใครมาอยู่ในบ้านเราสักคนหนึ่งอ่ะ
อืม
คือคือเปิดดังๆไว้ก่อนเพื่อว่าแบบเราไม่อยากกลัวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราเราก็ช็อกด้วย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากครับพี่นะวันนั้นสิบสองปีที่แล้วพี่ก็คือ
ครับ
เหมือนหน้าต่างเนี่ย มันค่อยๆปิดเอง
อา
ซึ่งหน้าต่างเนี่ยจะอยู่ด้านหลังด้านหลังเราก็คือด้านหลังทีวี มันก็จะค่อยๆปิดเอง
อืม
เสร็จปั๊บเราอะด้วยความที่ว่าเราก็พูดออกไปเลยว่าแบบ แน่จริง เปิดดิ
อืม
ประมาณนั้นนะพี่
อืม
ซึ่งมันก็ค่อยๆเปิด
อืม
อ่าเราก็ว่าเฮ้ย แปลกๆมันมันยิ่งเงียบอยู่แล้วด้วยแล้วเกิดเหตุการณ์แย่ๆกับเราด้วย
ครับ
สักพักเราก็จะได้ยินเสียง คือเอกลักษณ์บ้างมาเวลาคนเดินเนี่ยเรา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 จะรู้สึก
อา
เราก็ค่อยๆได้ยินคนเดิน ขึ้นมาจากบันไดครับค่อยๆเดิน
ครับ
ก๊อก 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 แล้วก็ จับประตูลูกบิด
อืม
เคาะประตู
อืม
เคาะประตู เราก็เลยแบบ ลังเลใจพี่ด้วยความเป็นเด็กเราไม่รู้ว่าเราจะเปิดดีไหม
อืม
แล้วเราก็จะทำยังไงดีนะสถานการณ์นั้น
ครับ
ซึ่งเวลาเคาะเนี่ยมันเคาะทีเดียวก็คือก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก
อืม
เราก็ค่อยๆครับเราก็ตัดสินใจว่าต้องเปิดแหละเพราะไม่รู้มีเหตุอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ค่อยๆเดินไป จังหวะเดินไปเนี่ยเราก็เปิดประตู
อืม
สิ่งภาพที่เราเห็นนะพี่มันเป็นภาพที่ชัดมากเลย
ครับ
มันคือ แม่เราเนี่ยแหละ
อา
แม่เราจริงๆเลย
อา
แต่ว่าน้ำตาน้ำตานอง นองหน้าพี่
ๆอา
แล้วก็เข้ามากอดเรา ร้องไห้ใจเพลง
ครับ
บอกว่าน้าไปแล้วนะ
อ๋อคุณแม่มาบอกว่าน้าเสียแล้ว
ใช่คือคือไปไม่ทันพี่
เออ เออ
คือซึ่ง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 มันอยู่ๆก็วูบไปเลยพี่พี่เข้าใจใช่ไหมอาการตอนแรกไม่ได้มีอะไรเลย
ๆเออ ครับๆๆอืม
แล้วอยู่ๆก็เสียแล้วเขาก็แบบเขากลับมาบ้านอะไรเงี้ยเราต้องไปเตรียมเอกสารอะไรเงี้ยครับ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับผ่านงานศพไปเจ็ดวัน
อืม
นะครับ เราก็จำได้
ระหว่างระหว่างระหว่างงานศพเจ็ดวันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
มันก็เป็นเสียงก๊อกก๊อกแก๊กๆพี่มันมันเป็นเรื่องปกติที่เราเราไม่รู้ว่าอะไรกันแน่
อาๆ ครับ ครับ
แต่ถามว่าเรากลัวไหมเรากลัวเพราะว่าด้วยด้วยความที่ว่าเราไม่ถูกเขาอยู่แล้ว
อืม ครับ
พี่เข้าใจใช่ไหมคือเราไม่ถูกกับเขาอยู่แล้วแล้ว
อื มๆๆ
หลังจากงานศพเจ็ดวันเนี่ย เราก็ฝันด้วยพี่
ครับ
ฝันถึงน้า ทำไมเราถึงรู้ว่าฝันเพราะ เราไปเจอเขาเราไปเจอน้า
อืม
ซึ่งคนไม่ถูกกันนะพี่เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่คน
อืม
และเรากำลังฝัน
ครับ
เราก็เหมือนข่วนตัวเองครับพี่ข่วนที่หน้าอก เพราะแบบเฮ้ย เราฝัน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 
อืม
เสียงสุดท้ายที่เราได้ยินคือเฮ้อ
อืม
กูเข้าบ้านไม่ได้
ครับ
เราก็แบบตื่นมา มือเราอยู่ที่หน้าอก
อา
ซึ่งเรารู้ตัวแน่ๆว่า มันเจ็บอะพี่
ครับ
เออมันคือเป็นเป็นเป็นความฝันที่เฮ้ยมันมันดูเรียวดีจังเลย
อืมๆ
เราก็เลยนำเรื่องนี้ไปบอกแม่
อืม
ว่าแบบเฮ้ยน้ามาบอกนะว่าเข้าบ้านไม่ได้
ครับ
เรารู้สึกว่าแม่เขาจะไปทำอะไรไม่รู้จุดธูปมันครับหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
นะพอตอนนั้นผมเด็กผมไม่รู้เขาทำอะไรแล้วเขาก็เอาแป้งมาโรยที่บันได
ครับ
เรื่องนี้ก็ ก็หมดไปเราเราเราก็จะได้ยินเสียงอะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
อืม ครับ
ก็หมดไปเสร็จปั๊บ
ครับ
เรื่องต่อมาตรงที่ว่าเพื่อนเนี่ยเวลามาบ้านคือ เวลามาบ้าน นะครับก็คือ เราจะเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่แจ็ค
อืมๆ อ้าว
ครับ
ครับ
เวลาอยู่ คือเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะมีเพื่อนมาบ้าน
อืมอืมอืม
ก็คือเราอะตัวเราคนในครอบครัวจะไม่เห็นเขาหรอก
ครับ
แต่ว่าเพื่อนอะเขาจะเห็น ก็คือเหมือนน้าเดินทำกิจวัตรประจำวันนะครับเวลามานอนบ้านเนี้ยอยู่ๆตอนคืนก็เห็นคนเดินผ่านไปห้องนั้น
อา อืม
เดินผ่านห้องนี้
ครับ
มานั่งกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จปั๊บเรื่องเนี่ยเรื่องจริงๆเนี่ยพี่มันเกิดเมื่อเจ็ดปีต่อมาคือห้าปีที่แล้ว
อืม ครับ
เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยร้านเกมค่อนข้างบูม
อา
ใครๆก็จะไปร้านเกม
ครับ
ไอ้เราก็จะจับผิด แม่ผมเลยซื้อคอมพิวเตอร์มาเป็นของตัวเอง
อา
แล้วแล้วด้วยด้วยด้วยความที่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างเล่นเกมเสียงดัง
ครับ
นะครับคือคือต้องอธิบายสภาพห้องก่อนว่าผมเนี่ยนั่งเล่นคอม ซึ่งคอมเนี่ยอยู่ปลายเตียง
อืม
หันขวาเนี่ยคือจะเห็นเท้าแม่ก็คือเป็นปลายเตียงแม่ด้านขวา
ครับ
ถ้าหันซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นกำแพงไม้แต่ว่าจะมีกระจกบานใหญ่ๆอย่างนี้แหละใหญ่มากอะพี่ใหญ่
อา
ใหญ่ประมาณสองเมตรอะสองเมตรได้
ครับ
แล้วกว้างยาวสองเมตร
อืม
แล้วก็ด้านหน้าเราก็จะเป็นเหมือนกับกำแพงเหมือนไม้อัดกำแพงอะพี่
ครับ
แล้วก็จะมีบันไดบันได คือมีมีแค่ไม้อัดกั้นอะพี่แต่ว่าด้านหน้าเป็นบันได
อืม
แล้วก็มีประตูอยู่เยื้องๆกัน
ครับ
ไอ้ด้วยความที่ว่าเราเราเล่นเกม เล่นเกมตอนดึกๆเนี่ยสักประมาณตีสองตีสามเนี่ย
อืม ครับ
เรา เราอยู่ใกล้บันไดอยู่แล้ว เราจะได้ได้รู้สึกมันมันมันไม่ใช่เขาไม่ได้ยินผิด
อืม
มันรู้สึกว่าเวลามีคนเหยียบเนี่ยเขาจะเหยียบขึ้นบันไดมา
ครับ
ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
อืม
แล้วก็มาจับที่ลูกบิดไอ้ตรงเหยียบที่บันไดเนี่ยเลยคิดว่าเฮ้ย มันแค่ความรู้สึกที่เราคิดเอง
ครับ
แต่ว่าตอนจับที่ลูกบิดอ่ะมันชัดมากตรงที่ว่าคือลูกบิดมันเป็นเหมือนมันเป็นลูกบิดอะพี่เวลาจับมันจะเกิดการเสียงมันมีเสียงมันกึก
ครับ
ๆแล้วก็หายไป
อืม
คือมันเป็นแบบนี้บ่อยมาก นะครับ
ครับ
แล้วก็ ทุกครั้งที่ผมรู้สึกผมก็จะแบบกำลังสนุกกับเพื่อน กำลังสนุกเลยแต่เราเราเราก็จะตัดบทด้วยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
อืม
คือคือพอพอรู้สึกอย่างเงี้ยพี่แล้วเราก็ขอตัวไปนอนเลย คือ
อืม
ณตอนนั้นอะเราก็รู้สึกกลัวเราเริ่มเริ่มเริ่มกลัวในบ้านแล้วเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ครับ
เราก็เลยไปหาดินสอพอง ดินสอพองอะเอาไปเขียนยันที่ประตูกับหน้าต่างไว้
ใครเขียน
ผมเนี่ยแหละเขียน
เขียนเอง
ใช่คือเขียนไม่เป็นหรอกพี่แต่ว่าไปจำจำมาจากหนังสือ
อา เออ อา
ตำราพระเวท
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าได้ผลไม่ได้ผลไหมคือเขียนไปก่อน
อืมอืมๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี story เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ด้วยพี่
อืมๆๆ
คือเขาจะเขียนบอกหมดเลยว่าเขียนวิธีการเขียนยันวิธีการตั้งศาล
อืมๆ
วิธีการเรียกอะไรเงี้ยมันจะเป็นในตำราเลยซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้เราเราจะค่อยว่ากัน
ครับครับ อืม
มันมีอยู่วันนึง คือเขาเอาหลานมาเลี้ยง คือพี่สาวเนี่ยเอาฝากเอาหลานมาฝากเลี้ยงช่วงปิดเทอม
ครับ
นะครับหลานผมเนี่ยอายุประมาณสี่ขวบ
อา
ชื่อชื่อนายเอแล้วกันนะครับเป็นเป็นเจ้าเอ นะครับ ปรากฏว่าคืนนึงเนี่ยเราเล่นเกม
ครับ
อย่างสบายใจ คือคือพอพอเขียนแล้วเนี่ยมันไม่มีเสียงอะไรพี่ไม่มีกันนะแค่ทั้งเรารู้สึกอะไรเราไม่ได้ยินเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม เออ
สบายใจเว้ย
ๆ ครับ
เราเรามีเราเจ๋งเว้ยอะไรเงี้ยพี่
อืม
เราก็เล่นเกมแบบกลางเลยแบบเฮ้ยตีสองตีสามไม่กลัวอะไรเงี้ยพี่
ครับ
ก็เล่นเกมอย่างสบายใจเลย เฮฮาเต็มที่
อืม
ซึ่งซึ่งคิดภาพว่าหลานเนี่ยนอนอยู่ข้างแม่แล้วเราหันหันขวาไปนะเราจะเห็นหลานเนี่ยนอนอยู่
ครับ
แล้วก็โวยวายไปเรื่อยเนี่ยตามภาษาเกมค่อนข้างเสียงดังครับพี่
อา
สักพักเราก็ได้ยินเสียงแทรกเข้ามา
อา
ว่านาเวส นาเวสเบาๆหน่อย
อา
ครั้งแรกเราก็เอ๊ะเสียงนี้มันเสียงเด็ก แล้วผ่านไปดู หันขวาไปดู
อา
ก็เห็นหลานอะนอนคว่ำอยู่
ครับ
คือนอนคว่ำหน้าหลับอะ เราก็เฮ้ย อะไร
อืม
สักพักเราก็หันไปเลยเราก็ไม่ได้สนใจอะพี่หันไปเลย
ครับ
ก็เฮฮาอีกสักพัก ดังขึ้นนั่นแหละ
อา
เบาๆหน่อย
อา
เราก็หันไปดูเอ้า อะไรปะคือ คือไม่คือเวลาคนพูดอะพี่เข้าใจใช่ปะเราจะเห็นว่ากิริยาบถมันต้องขยับตัวบ้างแต่นี่คือนอนนิ่งคือคนหลับอะ
อืม ๆ ครับ
เราก็แบบ
คือหลานเราเนี่ยหลับแน่ ๆ หลานเราไม่ได้พูดแน่ๆเออๆ
ใช่เราเราเราคิดว่างั้นนะนะตอนนั้นอะ
ๆ ๆ
รอบนี้
ครับ
เรา เปิดหูฟังด้านขวาไว้
อา
ใครที่ฟังในคอมนะพี่เปิดหูฟังด้านขวาไว้
ครับ ๆ
เรากะว่าเฮ้ยได้ยินชัดๆแน่ๆแล้วด้านซ้ายเราก็คอเกมไป สักพัก มันไม่มีเสียงเลยพี่
อา
แต่ด้านซ้ายเราเป็นกระจกถูกไหมพี่
อืม
เราเหลือบไปมองด้านกระจก ภาพที่เห็นคือหลาน หลานน่ะ นั่งคุกเข่า
อา
อยู่ปลายเตียง
อา
และหันหน้ามาทางเรา
อา
เห็นภาพแล้วเราตกใจมากเลยคือมองสะท้อนจากกระจกอะ
ครับ
ตกใจแล้วเราหันฟับเลยหันขวาฟับเลยไปหาหลาน
อาๆ
ว่าใช่หลานเราไหม ปรากฏว่าใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วหลานมันนั่งคุกเข่าอยู่แล้วมันก็ขยี้ตาทำงูเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่า นาเลสเบาๆหน่อย
อืม
ลุงเขายืนดูอยู่นานแล้ว
โอ้โฮ อุ๊ย
แล้วเขาก็ชี้ไปข้างหลังเรา
ครับ
แล้วพอมันพูดจบ มันก็ฟุบตัวลงไปนอนเลย
อืม
คือจากเนี้ยมันคือหนังชีวิตอะพี่พี่พี่เข้าใจตอนนั้นปะ
อืมเข้าใจ
คือพอมันลงไปนอนปั๊บ
ครับ
คำถามคือ เราจะเอาไงกับชีวิตนะตอนเนี้ย
อา
ก็คือหันซ้ายไปดูกระจก
ครับ
หรือหันหลังไปเลย ขอคือปิดคอมแล้วไปนอน
อืม
เราก็ระหว่างยับยั้งชั่งใจอยู่เนี่ย เพื่อนก็โวยวาย
ครับ
รู้สึกเกมสมัยนั้นจะเป็นเจ็ดแอมใครที่อยู่ยุคนั้นจะรู้เลยว่าเวลาเราสมมติถ้าเราหยุดเดินเนี่ยเราก็จะโดนคนอื่นตีตายเนี่ยพี่
ครับ ๆ
เพื่อนก็โวยวายว่าเฮ้ยทำทำไมเนี่ยหยุดทำไม
อืม
เกมแพ้เลยเนี่ย เราก็เหมือนโดนโดนสตันนะพี่
ครับ
แล้วเราก็นิ่ง
ครับ
สักพัก หูด้านซ้ายอ่ะ
อา
เราได้ยินเสียงว่า เฮ้อ
อุ๊ย
พี่แจ็คเชื่อไหมว่าเตียงกว้างหกฟุตอ่ะ
ครับ อืม
ผมสามารถสปริงตัวจากเก้าอี้เกม ข้ามแม่
เออ
ข้ามหลาน
เออ
คือสปริงตัวทีเดียวข้ามแม่ข้ามหลานเป็นแบบยิมนาสติกอ่ะ
ครับ
คือถ้าเป็นยิมนาสติกก็คือสิบสิบสิบอ่ะ สามารถกระโดดตัวเองแล้วไปนอนฝั่ง
อืม
ขวาสุดได้เลยอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็นอนตัวสั่นยันเช้าอ่ะพี่
เพราะ เพราะว่าเสียงเนี้ย มันเป็นเสียงที่เราคุ้นเคยไง เสียงถอนหายใจที่เป็นลักษณะเฉพาะของคุณน้า
ใช่คือคือเราโดนเขาตีแต่เด็กเรารู้อยู่แล้วว่าเสียงเขาเวลาเขาโมโหมันเป็นไง
เออ เออๆ ครับ
แล้วแบบนอนสั่นอย่างนั้นอะ
อา
ตอนเช้าไว้พี่ผมก็
ครับ
ไปถามหลาน
อืม
ว่าแบบ กลางคืนเป็นอะไร
ครับ
ซึ่งตัวหลานอะ ไม่รู้เรื่อง ผมนาแป๊บพูดเอ้ยนานาเรศพูดอะไร
อืม
ผมไม่รู้เรื่อง
ครับ
คือเด็กอนุบาลหนึ่งอะพี่ แล้วสิ่งที่ พีคที่สุด คือตอนที่ผมคิดจะเล่าเรื่องเนี้ย
อืม
ผมอะไปดูรูปหน้าศพ
ครับ
คือรูปรูปหน้าอัฐิของคุณน้า
อา
ว่าเป็นปีอะไรผมจำไม่ได้
ครับครับ
แล้วเราก็ ทักไปบอกพี่ในเพจ
อืม
แล้วพี่ก็ตอบมาว่าเอ้ยเดี๋ยวคิวเราเป็นอาทิตย์หน้านะ
อืม
เราก็ ถอนหายใจกับตัวเองอะหน้ารูปเขา
อืม อืม
แล้วแบบเราอยากเล่าอะ ถ้ามีโอกาสเล่าอาทิตย์นี้คงดี
ครับ
แล้วพี่วีวีก็โทรมาเลยตอนสามทุ่มเนี่ย
อืม ๆ ๆ
ประมาณนี้เลย
ครับ เท่ากับว่าครั้ง ครั้งนั้นที่ได้ยินเสียงเฮ้อ เสียงเฮ้อเขาเนี่ย คือเหตุการณ์เนี้ยมันย้อนกลับไปประมาณสัก เจ็ด ปีที่แล้ว นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เราได้ยินเสียงเขาเปล่า?
ใช่ครับแต่ว่าที่เหลือก็จะเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบเขาก็
อา อืม
คือเดินไปเดินมาที่เวลาเรานอนอยู่ในห้องเนี่ยห้องกลางมันจะแบบเสียงนั่นก็อยู่ๆทีวีเปิดเองอยู่ๆวิทยุเปิดเองแบบไม่ได้เสียบปลั๊กอย่างเงี้ยพี่คือเห็นวิทยุเปิดอ่ะเราเดินไปหา
อืม ครับ เออ เออ อืม ครับ
เราจะไปปิด แต่เราเห็นปลั๊กอ่ะคือปลั๊กไม่ได้เสียบเลยพี่
ครับ อืม
แล้วเราก็แบบ ประมาณนั้นคือคือเรายังสัมผัสว่าเขายังอยู่
อืม ๆ
เราก็เลยต้องเดินออกจากบ้านนะพี่คือผมเล่าตอนตอนที่ผมเล่าสาวข้างทางเนี้ย
ครับ
ผมเล่าตรงบันไดบ้านซึ่งเหตุการณ์นี้มันอยู่ที่บ้านเราก็เลยต้องเดินออกมา
อืม อืม ทีนี้ผมถามคุณเรสหน่อย ที่คุณเรสบอกว่า เอ้ย จะต้องเดิน ออกมาเล่าข้างนอก แล้วเมื่อกี้ตอนแรกผมก็แซวไว้ว่า อ๋อ กลัว กลัวอะไรบางอย่างในบ้านได้ยิน คิดว่าคุณน้ายังอยู่ในบ้านไหม
ใช่ครับพี่เพราะตอนผมเอ่อ ไปเนี่ยคือคือเราไม่เชื่อเลยพี่ว่าเรื่องเรื่องคิวงานเนี่ยเรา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 ไม่เชื่อว่ามันจะสามารถรับกันได้เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคืออาทิตย์หน้าก็อาทิตย์หน้าไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่เราก็แค่บ่นออกมาเฉยๆว่าแบบ
อืม
เออเป็นไปได้เนี่ยเสียดายจังเนาะน่าจะเป็นอาทิตย์นี้อะไรเงี้ย
อืม อืม สรุปคือคุณเรสคิดว่าคุณน้ายังอยู่ในบ้าน
ใช่ครับ
อืมอาจจะด้วยเขามีห่วงหรือว่าผูกพันอะไรกับ กับในบ้านป่ะ
เอ่อต้องบอกก่อนนะพื้นเพก่อนคือถ้าลง detail อ่ะมันค่อนข้างเยอะมากคือน้าผม
เอาสั้นๆเขาเป็นห่วง หรือว่าผูกจิตอะไรกับในบ้านป่ะ
คือน้าผม เหมือนต้องไปบำบัดจิตเวชอะพี่
อืม
แล้วเราเราเราไม่รู้อะไรเลย
อื
กับเขาก็คือเราไม่รู้ว่าสรุปเขาห่วงหรือเขาอะไร
ม อืม มีครอบครัวไหมฮะนะ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีด้วยใช่ไหม อืมก็ ผมไม่รู้นะว่าอืมบรรยากาศในบ้านในครอบครัวเนี่ยทุกคนเป็นยังไงทุกคนโอเคไหม หรือว่า ทุกคนได้ยินเสียงรู้สึกว่าคุณน้ายังอยู่และทุกคนโอเคก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทุกคนคิดว่าโหน้าอยู่แล้วมันมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กตลอดเวลาทำให้คนในบ้านสมาชิกในบ้านจิตตกอะไรอย่างเงี้ย ต้องหาวิธีการทำอะไรสักอย่างนะ
คือต้องบอกก่อนว่าผมอยู่กับแม่ไงพี่คือแม่เขาไม่มีปัญหาเขาเขารักลูกเขาเขาก็
อืม ครับ ครับ
คือเขาอยากเจอเขาได้ยินเขารู้สึกว่าเขา happy อ่ะเหมือนกับเขาไปยืนยิ้มหน้าทีวีที่เปิดเองเนี่ยเขาเขาเขารู้สึก
อืม อืมอืม
happy อะไรเงี้ย
ครับ อ่าแต่ทั้งหมดเลยนะถ้า สมาชิกในบ้านคิดว่าเขายังอยู่อันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ครับ
เขาต้อง เขาต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้อะ เพราะไม่งั้นเขาก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยน่าสงสารนะ
ใช่ ครับ
เออก็ลองหาวิธีการในการบอกกล่าวทำบุญอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำใส่บาตรให้เขาบ่อยๆพยายามบอกเขาบ่อยๆบอกเขาดีๆว่านะไปเถอะไปอยู่ในที่ในภพภูมิที่ดี อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวคนในบ้านสมาชิกในบ้านเขาจะจะกลัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะ
ครับ
โอเคได้ครับคุณเรสนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับมีหน้าถึงต้องออกมาคุยนอกบ้าน
คือ
<laughs> เออเออเออ
คือจริงๆอ่ะมันจะมีมันมันมันเป็นเรื่องที่
อืม
story มันจะต่อกันซึ่ง
ครับ
ก่อนหน้านี้ผมผมผมเป็นคนที่ชอบฟัง
อืม
ก็คือเพิ่งเพิ่งจะมาฟังมาช่วงนี้ว่างอะไรเงี้ยพี่แล้วเราเรามานั่งดูว่าเฮ้ยตัวเองอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีประมาณเนี้ย
อืม
มันอาจจะไม่ใช่แบบตุ้งแช่เลยอ่ะแต่มันจะเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยทำไมแปลกจังอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืมได้ได้
แล้วแล้วก็ เอ่อ มันจะมีเรื่องต่อๆไปก็เดี๋ยวฝากฝากฝากด้วยครับ
อืม ครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆทยอยติดต่อมาติดต่อมาทางวีวีได้เลยนะ
ครับ ครับ
โอเคได้ครับแล้วก็รอฟังนะเรื่องของเมื่อกี้ที่เกริ่นไว้เรื่องของตำราสายเวทอะไรบางอย่างเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันครั้งหน้านะ
ใช่ครับ ไม่มีปัญหา
โอเคได้ขอบคุณมากคุณเรส
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ